วันนี้เราจะพาทุกคนไปตะลุยดินแดนเวทมนต์กันนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปต่างประเทศเลยนะครับ อยู่ใกล้ๆประเทศไทยนี่เองนะครับทุกคน ก็คือบ้านสวนน้อยที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ที่เขาใหญ่ งบค่าเข้า หนึ่งร้อย บาท และค่าเปลี่ยนชุดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เราสามารถเปลี่ยนชุดกี่รอบก็ได้นะครับทุกคน และที่นี่คือพนักงานใจดีมาก เอาร่มมาให้เราด้วย แล้วก็มีของกินมาให้เราด้วยนะครับ ใครที่ชอบแต่งคอสเพลย์นะ แนะนำว่ามาที่นี่เลย เพราะว่าที่นี่คือมีชุดทุกแนวที่เราอยากจะลองแต่ง เขาบอกว่าสามารถแต่งได้เลยนะ ในงบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รวมกับค่าเข้าด้วยไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ นะครับทุกคนที่เรามาที่นี่ สถานที่นี่เขาให้ชื่อว่าเป็นดิสนีย์แลนด์เมืองไทยนะครับทุกคนมีความเป็น feel ดิสนีย์เจ้าหญิงเจ้าชายนิดนึงนะ แล้วก็มีความเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยถ้าใครแบบเป็นแฟนแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับในงบประหยัดก็มาที่นี่ได้นะครับทุกคนใช้งบไม่เยอะเลย ก็เดินทางจากหมอชิตไปโคราชในงบ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เราเที่ยวแบบไม่ใช้รถนะครับ ก็คือจะนั่งรถสาธารณะไปนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นใครอยากรู้วิธีการเดินทางก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ ที่พักที่เราได้นะครับ ปากช่องสปอร์ตบาร์นะครับ ราคา สามร้อย บาท
ทุกคนเราก็ได้ที่พักแล้วนะครับ ที่ปากช่องแถวเขาใหญ่ค่าที่พักถูกมากราคา สามร้อย นะครับ ก็มันจะเป็นที่พักแนวเต็นท์นะครับทุกคนเป็นห้องน้ำรวมแยกไปข้างนอกนะครับ เป็นห้องพัดลม จริงๆมันมีเป็นแบบห้องแอร์ด้วยนะ
ห้องน้ำรวมของเขาก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคน feel มันเหมือนแบบเรามาตั้งแคมป์เลยอะมันก็ไม่ได้แย่นะ โดยรวมในความรู้สึกเราในราคา สามร้อย บาท แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวด้วยนะครับ เราเคยนอนห้องนอนรวมในราคา สามร้อยห้าสิบ บาท แล้วว่าอันนี้มันถูกด้วย แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวด้วยนะ ในความรู้สึกเรา ตอนเช้าเราจะเดินทางไปที่ท่ารถแถวตลาดเขตนะครับ มันจะมีรถไปที่สี่คิ้วนะครับ เราก็ต่อรถไปที่สี่คิ้ว เพื่อที่จะไปแวะผ่านบ้านสวนน้อยนะครับ ดูตาม จี พี เอส ได้เลยนะครับ พอใกล้ถึงบ้านสวนน้อยแล้วเราก็ลง จี พี เอส ได้เลยนะครับ ค่ารถขามาแค่ สี่สิบสอง บาทนะคะ ที่นี่ก็เป็นดิสนีย์แลนด์เมืองไทยนะครับ ที่ได้ชื่อที่บ้านสวนน้อยนะครับ ราคาค่าเข้าของผู้ใหญ่ก็ประมาณ หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ ค่าเช่าชุดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ทุกคนก็ตีว่าเรามาที่นี่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ บรรยากาศที่นี่ก็จะมีเป็นห้องโซนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องเจ้าหญิงห้องเวทมนต์ห้องอะไรต่ออะไรนะครับ ทุกคน คือแบบมันมีมุมถ่ายรูปให้เยอะมาก สำหรับคนที่จะมาพักที่นี่นะครับ ราคาเริ่มต้นประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับทุกคน แต่เราไม่ได้มาพักที่นี่นะครับ เราก็สามารถที่จะมาเที่ยวที่นี่ได้ในงบ สองร้อยห้าสิบ ด้วย แล้วก็รู้สึกว่าเป็นที่เที่ยวที่ดีมาก แล้วก็ประหยัดงบด้วยนะครับ เราก็จะมาวอล์กบรรยากาศโซนต่างๆ ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เราว่าโซนที่นี่เหมาะแก่การถ่ายคลิปหนังสั้นทำคอนเทนต์สร้างคอนเทนต์วิดีโอต่างๆนะ เพราะว่าแต่ละฉากแต่ละมุมเขาก็แบบ create มาให้หมดแล้วอะ แล้วเราชอบที่นี่มากใครที่เป็นสาวกแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ ต้องไม่พลาดที่นี่นะครับ เพราะว่าที่นี่ก็จะมีห้องแฮร์รี่พอตเตอร์ห้องเวทมนต์ห้องนอน ห้องกษัตริย์ ห้องเกี่ยวกับวันเดอร์แลนด์ก็มีนะครับทุกคน
คนก็ เราก็มาที่บ้านฮอบบิทแล้วนะครับทุกคนที่บ้านสวนน้อย จะบอกว่าวิธีการเดินทางไม่ยากเลยเราสามารถที่จะต่อรถจากตลาดเขตได้นะครับทุกคนมาที่นี่ประมาณ สี่สิบ กว่าบาท สี่สิบสอง บาทครับทุกคน แล้วเราก็ดูตาม จี พี เอส นะครับ แล้วก็ให้เขาจอดรถตรงช่วงบริเวณที่ใกล้เคียงกับบ้านสวนน้อยนะครับทุกคน แล้วก็ค่าเข้าประมาณ หนึ่งร้อย บาท แล้วก็จะมีค่าชุดอีกนะครับทุกคน ตอนนี้ก็คือแบบฝนตกเนาะ เออทุกครั้งที่มาเที่ยวก็คือมักจะเป็น feel นี้กันเยอะมากช่วงเนี้ย ตอนนี้ก็เดี๋ยวขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะครับทุกคน
ที่นี่พี่พนักงานใจดีมากเขาก็เอาร่มมาให้เรานะคะเพราะกลัวเราเปียกฝนด้วยนะครับทุกคนนอกจากเขาใจดีแล้วเขาก็เอาขนมมาแบ่งเราด้วยเขาไม่คิดตังค์เลยใจดีมากใครที่จะมาเที่ยวที่นี่บอกเลยว่าพนักงานนิสัยดีทุกคนและนี่ก็จะเป็นโซนห้องแต่งตัวนะครับจะบอกว่ามีชุดทุกแนวเลยที่เกี่ยวกับเจ้าหญิงเจ้าชายดิสนีย์แล้วก็เป็นเกี่ยวกับพ่อมดใครที่ชอบแต่งคอสเพลย์นะครับแนะนำให้ลองมาที่นี่นะครับในงบหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเราสามารถเปลี่ยนชุดกี่รอบก็ได้นะครับเขาไม่ว่าอะไรเลย
นี่นะครับทุกคนเราก็ว่าจะมาแต่งชุดที่นี่นะครับเขาบอกว่าสามารถแต่งได้เลยนะในงบหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมกับค่าเข้าด้วยไม่เกินสองร้อยห้าสิบนะครับทุกคนที่เรามาที่นี่ เดี๋ยวเราขอตัวไปแต่งตัวก่อนนะครับทุกคนอยากรู้แล้วว่าจะเป็นยังไงบ้างนี่คือลุคแรกของเราทุกคนดูนี่ เป็นไง เออ พอได้อยู่ เดี๋ยวเราดูชุดต่อไปนะครับ โอ้ อันนี้เป็นลุคเจ้าชายทุกคน แล้วคือดู ได้ไหม เราว่าได้อยู่นะ ลุคนี้โอเคเลย
หลังจากที่เราแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปถ่ายคอนเทนต์กันนะครับทุกคนจะบอกว่าเราชอบมาก เราก็แต่งตัวคอสเพย์เป็นลุคเจ้าชาย Princess Charming เราก็ไม่คิดว่าจะได้มาคอสเพย์ในลุคนี้ด้วย พี่เขาก็ใจดีเห็นแล้วว่าเรามาเที่ยวคนเดียวก็เลยเอาขาตั้งกล้องมาให้เราถ่ายคลิปนะครับ หลังจากนี้จะเป็นการถ่ายคลิปวิดีโอเราทำคอนเทนต์เจ้าชายนะครับทุกคน เพราะหลังจากนี้ก็คือถ้าใครจะกอข้ามก็กอข้ามได้เลยนะครับ แล้วคือตอนที่เราเล่นสวมบทบาทเป็นเจ้าชายก็คือแบบสมจริงมาก ไม่คิดว่าจะได้มาทำคอนเทนต์มันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะ เพราะว่าเราก็ไม่เคยได้ลองมาแต่งลุคแนวนี้ดู แล้วก็ว่าจะไปแต่งอีกลุคหนึ่งก็คือลุคพ่อมดนะครับทุกคน ตอนที่เราสวมบทบาทเป็นเจ้าชายก็คือเราก็ใส่จริตความเป็นเจ้าชายไปนิดนึงนะ ที่เราบอกว่าที่นี่มันเหมาะกับการทำคอนเทนต์เพราะอะไรรู้ปะคือทุกโซนมันทุกจุดมันสามารถถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอ อย่างเพื่อนเราอะทำคลิปเกี่ยวกับพวกหนังสั้นใช่ปะคือที่นี่ก็เป็นอีก location หนึ่งที่เหมาะแก่การมาถ่ายหนังสั้นอะไรต่ออะไรอีกนะ เราแนะนำเลยว่าถ้าเกิดจะมาทำก็แนะนำที่นี่ ภายในมันจะมีโซนเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นห้องครัวห้องอาหาร ห้องแต่งตัว แล้วก็เป็นห้องนั่งเล่น แล้วก็มีห้องนอนด้วยนะครับ ทุกโซนก็คือสามารถถ่ายคลิปได้ เราชอบโซนนี้มากจะเป็นโซนห้องนอนของพระราชาของเจ้าชายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มานอนดูจะบอกว่าที่นอนนุ่มมาก เอาจริงเพลินไปเลย อีกโซนที่เราชอบจะเป็นโซน Wonderland นะครับทุกคนมันจะเป็น feel ดอกไม้แล้วก็คือแบบว่าเราแต่งชุดเจ้าชายมันก็เข้ากับธีมอยู่นะเอาจริงๆ
ครับทุกคนเราก็มาที่ Wonderland แล้วนะครับทุกคนเราก็แต่งเป็นชุดนี้มานะครับ ก็แต่งลุคแนวเจ้าชายนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปเปลี่ยนเป็นชุดฮอกวอตส์แล้วนะครับ โอเคครับทุกคนนี่ก็เป็นชุดที่เราจะไป เข้าแฮร์รี่พอตเตอร์ ดีมาก ว้าวมีความเป็นแบบพ่อมดแล้วนี่
มากับลุคที่สองของเราก็เป็นพ่อมดในฮอกวอตส์นะครับทุกคนเรามาตามรอยซีรีส์ของแฮร์รี่พอตเตอร์ตื่นเต้นมากได้เป็นพ่อมดไล่เวท เราก็มาโซนห้องแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับก็คือไม่ได้มาทำอะไรก็คืออยากมาลองเล่นดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับเตียงก็แข็งนิดนึง เราชอบอ่างน้ำนี้มากเลยเพราะว่ามันเหมือน feel แบบมันมีควันพุ่งออกมามันให้ feel พ่อมดร่ายเวทนะครับเราชอบมากติดเล่นนิดนึงอีกโซนหนึ่งจะเป็นกระเป๋าเดินทางนะครับเพื่อเตรียมตัวไปยังโรงเรียนพ่อมดแม่มดนะครับที่ฮอกวอตส์คือแอบติดเล่นนิดนึงนะเพราะว่ามันเหมือนเรากลับไปวัยเด็กอะเอาจริงๆมันสนุกมากจะบอกแนะนำให้มาที่นี่เลยยิ่งมาเป็นครอบครัวยิ่งดีสำหรับเรานะงบมาที่นี่ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทมันอาจจะมีค่าที่พักค่าเดินทางงบค่าอย่างอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องแต่สำหรับเรานะในหนึ่งวันได้มาที่นี่เราว่ามันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีเหมือนกันเราได้แบบประสบการณ์แปลกใหม่เยอะแยะมากเลยไม่แนะนำให้มาที่นี่เลยนะครับที่บ้านสวนน้อย อีกโซนหนึ่งก็จะเป็นลูกแก้วไล่มนต์นะครับเราชอบโซนนี้มากเพราะเราก็จะมาเล่น feel แบบเออยังมีความเป็นเด็กอยู่เนาะคือเรายังเล่นเป็นเด็กอยู่เลยอะเรารู้สึกว่าเมื่อไหร่เราจะโตสักที <laughs> มันสนุกมากจริงๆทุกคน feel แบบพ่อมดไล่เวท พี่พนักงานก็ใจดีพาเราไปยังจุดรอรถตู้นะครับทุกคนเราแต่เราต้องข้ามอีกฝั่งไปนะครับเพื่อที่จะไปขากลับไปที่ปากช่องนะครับทุกคนขากลับปากช่องก็ประมาณสี่สิบสองบาทนะครับงบที่เราเที่ยวทั้งหมดในวันนี้นะครับเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทนะครับเฉพาะที่บ้านสวนน้อยปราสาทเวทมนต์นะครับเดี๋ยวเราจะต่อไปอีกที่หนึ่งที่ทอสคานานะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ฟังว่าเป็นไงบ้างนะครับทุกคนรอติดตามคลิปได้เลย